ก่อนที่คุณจะเริ่มธุรกิจใด ๆ ก่อนที่คุณจะเอาเงินเก็บทั้งชีวิตไปลงทุน หรือแม้กระทั่งก่อนที่คุณจะลาออกจากงานประจำแล้วบอกกับตัวเองว่า ฉันจะเป็นนายตัวเอง ขอให้คุณฟังคลิปนี้ให้จบ เพราะสิ่งที่คุณจะได้ฟังต่อไปนี้ อาจเป็นคำพูดที่ช่วยชีวิตคุณ โลกของธุรกิจไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ และไม่ได้ยินดีต้อนรับคนที่แค่มีไฟหรือมีฝัน เพราะธุรกิจจริง ๆ นั้นเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน เต็มไปด้วยแรงกดดัน ความเสี่ยง ความเหงา และการตัดสินใจที่หนักหนาที่สุดในชีวิต หลายคนเริ่มต้นด้วยความหวัง แต่จบลงด้วยหนี้ หลายคนทิ้งทุกอย่างเพื่อสร้างกิจการ แต่สุดท้ายต้องกลับไปเริ่มใหม่จากศูนย์ ไม่ใช่เพราะเขาไม่เก่ง ไม่ใช่เพราะเขาไม่มีทุน แต่เพราะพวกเขาไม่รู้ว่าธุรกิจที่แท้จริงคืออะไร คลิปนี้จะไม่ขายฝัน จะไม่บอกว่าคุณจะสำเร็จภายใน 30 วัน หรือรวยใน 3 เดือน แต่คลิปนี้จะพาคุณกลับไปสู่รากฐานที่แท้จริงของการเริ่มต้นธุรกิจ เพราะถ้าคุณเริ่มจากจุดที่ถูกต้อง เข้าใจสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจ โอกาสที่คุณจะล้มจะน้อยกว่าที่คิด และโอกาสที่คุณจะชนะในเกมนี้ก็จะเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดด ถ้าคุณกำลังคิดจะเริ่มต้นธุรกิจ อย่าเพิ่งขยับไปไหน เพราะสิ่งต่อไปนี้คือสิ่งที่เปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็นนักธุรกิจที่อยู่รอดและเติบโตได้จริง เริ่มต้นที่ใจแล้วไปให้ถึงเป้าหมาย มาฟังไปพร้อมกันครับ หัวข้อที่ 1 ธุรกิจไม่ใช่ความฝัน แต่มันคือระบบที่ต้องเข้าใจ คนส่วนใหญ่เริ่มต้นธุรกิจด้วยความฝัน แต่จบลงด้วยหนี้ เพราะพวกเขามองธุรกิจว่าเป็นเวทีของความกล้า ความเสี่ยง และความบ้าบิ่น แต่พวกเขาลืมไปว่าธุรกิจไม่ใช่สนามรบ ธุรกิจคือระบบ ระบบที่มีทั้งต้นทุน รายรับ รายจ่าย การบริหารความเสี่ยง และการบริหารคน ถ้าคุณเริ่มด้วยความฝัน แต่ไม่มีระบบรองรับ ความฝันของคุณจะกลายเป็นฝันร้าย ลองคิดแบบนี้ครับ ถ้าคุณเปิดร้านกาแฟ แต่ไม่รู้ต้นทุนต่อแก้ว ไม่รู้ว่าในหนึ่งวันต้องขายกี่แก้วถึงจะคุ้มทุน ไม่รู้ว่าเงินสดที่อยู่ในมือจะอยู่ได้อีกกี่วันถ้าไม่มีลูกค้า แล้วคุณจะอยู่รอดได้ยังไง ธุรกิจคือระบบ 4 อย่างที่คุณต้องเข้าใจก่อนเริ่ม 1. ระบบการเงิน คุณต้องรู้ว่าเงินเข้ามาจากไหน ออกไปทางไหน ทุกธุรกิจล้มเพราะขาดเงินสด ไม่ใช่เพราะขาดกำไร คุณต้องรู้ว่าทุนเริ่มต้นคุณมีพอไหม และถ้าธุรกิจขาดทุนใน 3 เดือนแรก คุณมีเงินสำรองเพื่ออยู่ต่อได้อีกกี่วัน 2. ระบบการขาย ของดีแค่ไหน ถ้าขายไม่เป็นก็จบ ถ้าคุณไม่มีแผนการตลาด ไม่มีช่องทางการสื่อสาร ไม่มีกลยุทธ์ในการสร้างลูกค้า คุณก็แค่คนหนึ่งที่มีสินค้าดี แต่ไม่มีใครรู้จัก 3. ระบบการจัดการ ธุรกิจไม่ใช่แค่ขายของ แต่คือการจัดการ คุณต้องจัดการคน จัดการของ จัดการเวลา และจัดการความเครียด หลายคนเหนื่อยเพราะทำทุกอย่างคนเดียว ทั้งบัญชี ทั้งลูกค้า ทั้งซื้อของ แต่ไม่ยอมสร้างระบบ จ้างทีม หรือทำให้ธุรกิจขยายได้ คล้ายกับคนคุมเครื่อง แต่ไม่ยอมสร้างระบบ ไม่ยอมสร้างทีม หรือให้ธุรกิจขยายได้ 4. ระบบการเติบโต ถ้าธุรกิจคุณโตไม่ได้ มันก็จะตายไปในที่สุด คุณต้องคิดแล้วว่า ถ้าธุรกิจขายดีขึ้น 10 เท่าในวันพรุ่งนี้ คุณมีระบบรองรับไหม หรือคุณจะล้มเหลวเพราะโตเร็วจนควบคุมไม่อยู่ ตัวอย่างแรงบันดาลใจ รู้ไหมว่าธุรกิจอาหารหลายเจ้าที่ขายดีในปีแรก ล้มหมดในปีที่2เพราะไม่มีระบบหลังบ้าน ไม่มีคนดูบัญชี ไม่มีการควบคุมต้นทุน ไม่มีระบบสต็อก ในขณะที่บางคนขายได้แค่พออยู่ได้ในปีแรก แต่เขามีระบบ เขารู้ต้นทุน รู้จุดคุ้มทุน และพอถึงปีที่ 2 เขาสามารถเปิดสาขาเพิ่ม หรือขยายออนไลน์จนรายได้เพิ่มหลายเท่า
หัวข้อที่ 2 อย่าเริ่มธุรกิจถ้าคุณยังไม่เข้าใจตัวเอง ใช่ครับ ฟังไม่ผิด ก่อนที่คุณจะเข้าใจตลาด เข้าใจสินค้า เข้าใจลูกค้า คุณต้องเข้าใจตัวเองให้ได้ก่อน เพราะถ้าคุณไม่เข้าใจตัวเอง ไม่ว่าคุณจะเริ่มธุรกิจอะไร มันจะพาคุณหลงทาง และสุดท้ายอาจพังยับเยิน ทำไมต้องเข้าใจตัวเองก่อน หลายคนคิดว่าจะทำธุรกิจอะไรก็ได้ ขอแค่ขายดีกำไรดี คนซื้อเยอะ แต่รู้ไหมว่าสิ่งที่ขายดีสำหรับคนอื่น อาจเป็นสิ่งที่ฆ่าใจคุณในระยะยาว มีคนจำนวนมากเริ่มธุรกิจตามกระแส เปิดร้านกาแฟเพราะเพื่อนเปิด ทำเสื้อผ้าออนไลน์เพราะเห็นคนอื่นขายดี ลงทุนคริปโต เพราะมีคนบอกว่ารวยเร็ว สุดท้าย เหนื่อย ท้อ เบื่อ และรู้สึกเหมือนโดนหลอก ทั้งที่ไม่มีใครหลอกคุณเลย คุณแค่ไม่รู้จักตัวเองดีพอเท่านั้นเอง ถาม 5 ข้อนี้ก่อนเริ่มธุรกิจ 1. คุณถนัดอะไรจริง ๆ ธุรกิจที่ดีควรเริ่มจากสิ่งที่คุณเข้าใจหรือพร้อมเรียนรู้ ถ้าคุณไม่ชอบขายของ แต่ไปทำธุรกิจที่ต้องขายทุกวัน คุณจะทรมาน ถ้าคุณไม่ชอบคุยกับคน แต่เลือกทำงานบริการ คุณจะหมดพลัง 2. คุณมีคุณค่าหรือจุดแข็งอะไรที่คนอื่นไม่มี นี่คือสิ่งที่จะแยกคุณออกจากคู่แข่ง อย่าเริ่มธุรกิจแบบก็ทำเหมือนเขาแหละ เพราะคุณจะกลายเป็นเงาและไม่มีใครจำได้ 3. คุณต้องการอะไรจากธุรกิจนี้ เพื่อเงิน เพื่อเวลา เพื่อความฝัน หรือเพื่อพิสูจน์อะไรบางอย่างคำตอบของคำถามนี้จะกำหนดวิธีที่คุณจะเดิน ถ้าคุณแค่อยากมีรายได้เสริม ก็ไม่ต้องเสี่ยงเท่าคนที่อยากสเกลธุรกิจใหญ่ แต่ถ้าคุณอยากเป็นเจ้าของอาณาจักร คุณต้องกล้าทิ้งความสบาย 4. คุณรับมือกับความล้มเหลวได้แค่ไหน ธุรกิจคือบททดสอบ ไม่ใช่ทุกวันจะมีกำไร ไม่ใช่ทุกเดือนจะมีลูกค้า ถ้าคุณไม่เคยล้มลุกคลุกคลานเลย คุณอาจยังไม่พร้อมรับมือกับพายุที่จะมา ถ้ากลัวล้มเหลวจนไม่กล้าทำอะไรเลย นั่นก็ปัญหา แต่ถ้ามองโลกสวยเกินไป จนไม่เตรียมใจล้ม ก็ไม่ต่างกัน แต่ 4. คุณมีวินัยมากพอจะทำสิ่งเดิมๆทุกวันไหม ความสำเร็จในธุรกิจไม่ได้มาจากความเก่ง แต่มาจากวินัยที่ต่อเนื่อง คุณพร้อมหรือยังที่จะทำสิ่งเล็กๆ ซ้ำๆทุกวัน แม้ไม่มีผลลัพธ์ทันที แม้ไม่มีคนชื่นชม แม้ไม่มีใครเข้าใจ ตัวอย่างจริง คนที่เข้าใจตัวเอง versus คนที่ไม่เข้าใจ เคสที่ 1 โต้งเป็นคนเงียบ ไม่ชอบพูด ไม่ชอบเข้าสังคม แต่เริ่มทำธุรกิจเครือข่ายตามเพื่อน 2 เดือนแรกดูเหมือนมีไฟ เดือนที่ 3 เริ่มรู้สึกอึดอัด เดือนที่ 4 หมดตัวและหมดใจ เขาไม่ได้ล้มเพราะธุรกิจไม่ดี แต่เพราะธุรกิจนั้นไม่ใช่เขาเลย เคสที่ 2 แอมเป็นคนชอบวางแผน รักความเป็นระบบ เธอเริ่มธุรกิจจัดการสต็อกออนไลน์ให้ร้านค้าเล็กๆ ปีแรกยังไม่มีกำไร แต่เธอไม่ท้อ เพราะเธอสนุกกับการวางระบบ พอถึงปีที่ 2 เธอสามารถขยายลูกค้าได้เป็น 10 เจ้า และสร้างรายได้หลักแสน เพราะเธอเลือกทำในสิ่งที่สอดคล้องกับตัวตน
หัวข้อที่ 3 หยุดทำธุรกิจแบบไม่มีแผน เพราะความล้มเหลวไม่ใช่อุบัติเหตุ แต่มันคือผลลัพธ์ของการไม่วางแผน ธุรกิจหลายรายล้มละลาย ไม่ใช่เพราะตลาดไม่ดี ไม่ใช่เพราะเศรษฐกิจไม่เอื้อ และไม่ใช่เพราะคุณไม่มีดวง แต่เพราะคุณไม่มีแผน ไม่มีทิศทาง ไม่มีแผนสำรอง ไม่มีแผนสำหรับวันที่ไม่มีลูกค้า คุณอาจจะเริ่มด้วยความฝัน คุณอาจจะมีแรงบันดาลใจล้นฟ้า แต่ถ้าคุณไม่มีแผน แรงบันดาลใจทั้งหมดนั้น มันจะกลายเป็นเพียงไฟที่เผาคุณเอง แผนธุรกิจไม่ใช่แค่เอกสารบนกระดาษ แต่มันคือเข็มทิศของชีวิตคุณ ลองจินตนาการดู คุณอยากเดินทางจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ แต่คุณไม่เปิดแผนที่ ไม่วางเส้นทาง ไม่รู้ว่าต้องใช้เวลาเท่าไหร่ ไม่รู้ว่าระหว่างทางมีน้ำมันพอไหม แล้วคุณหวังว่าจะถึงจุดหมายอย่างปลอดภัย มันเป็นไปไม่ได้ ธุรกิจก็เหมือนกันครับ ถ้าคุณไม่มีแผน คุณก็แค่ขับรถในความมืด พร้อมจะหลุดโค้งทุกวินาที และที่น่ากลัวกว่านั้นคือ คุณอาจจะคิดว่าคุณไปถูกทางแล้ว ทั้งที่จริงๆ คุณกำลังหลง ไม่มีแผนเท่ากับไม่มีการตัดสินใจ คุณรู้ไหมว่าความล้มเหลวหลายอย่างไม่ได้มาจากการตัดสินใจผิด แต่มาจากไม่กล้าตัดสินใจเลยต่างหาก และสาเหตุที่คุณไม่กล้าตัดสินใจ เพราะคุณไม่มีแผนรองรับ จะตั้งราคายังไง จะเริ่มตลาดไหนก่อน ถ้าขาดทุนต้องหยุดเมื่อไหร่ ถ้าคุณไม่มีคำตอบเหล่านี้ตั้งแต่แรก คุณจะปล่อยทุกอย่างให้เป็นเรื่องของดวงหรือโชค ซึ่งธุรกิจจริงไม่เคยเล่นเกมแบบนั้น องค์ประกอบที่จำเป็นของแผนธุรกิจที่ดี 1. เป้าหมายที่ชัดเจน ธุรกิจของคุณเกิดมาเพื่ออะไร ต้องการรายได้แค่ไหน ภายในระยะเวลาเท่าไหร่ เป้าหมายไม่ใช่สิ่งสวยหรูบนกระดาษ แต่มันคือหลักยึดเวลาเกิดปัญหา 2. วิเคราะห์ตลาดและคู่แข่ง อย่าคิดว่าแค่สินค้าเราดีแล้วคนจะซื้อ คุณต้องรู้ว่าลูกค้าในตลาดนี้ต้องการอะไร คู่แข่งทำอะไรอยู่ จุดแข็ง จุดอ่อนของเขาคืออะไร แล้วคุณจะแทรกตัวเข้าไปตรงไหน 3. วางโครงสร้างต้นทุน รายรับ และจุดคุ้มทุน ธุรกิจที่ดีไม่ใช่แค่มีกำไร แต่คือการที่เจ้าของรู้ทุกบาททุกสตางค์ว่าไหลเข้าไหลออกยังไง ถ้าคุณยังไม่รู้ว่าต้องขายกี่ชิ้นถึงจะคุ้มทุน คุณยังไม่พร้อมเริ่ม เพราะมันเหมือนคุณขับรถโดยไม่รู้ว่าใช้น้ำมันกี่ลิตรต่อกิโลเมตร 4. กลยุทธ์การขายและการตลาด คุณจะขายยังไง ออนไลน์หรือออฟไลน์ ใช้โซเชียลมีเดียไหม หรือใช้พาร์ทเนอร์ช่วยโปรโมท ธุรกิจไม่ใช่แค่ผลิตของแล้วนั่งรอลูกค้าเดินมาหา คุณต้องสร้างกระแสและสร้างการเข้าถึง ธุรกิจที่ไม่มีแผนการตลาด เท่ากับธุรกิจที่รอล้ม 5. แผนสำรองเมื่อผิดพลาด ไม่มีใครเริ่มต้นแล้วสำเร็จทันที ดังนั้นคุณต้องมีแผน B ถ้าขายไม่ดีใน 3 เดือนแรกจะปรับกลยุทธ์ยังไง ถ้าทุนหมดก่อนเวลาจะหาเงินจากไหน ถ้าเกิดวิกฤตจะลดต้นทุนยังไงโดยไม่เสียคุณภาพ ตัวอย่างธุรกิจที่ล้มเพราะไม่มีแผน มีชายคนหนึ่งเปิดร้านอาหารเล็กๆริมถนน มีฝันแรง มีเมนูเด็ด เปิดร้านสวยมาก ใช้งบตกแต่ง 300,000 ซื้ออุปกรณ์ใหม่หมด สต็อกวัตถุดิบล้นคลัง แต่เขาไม่มีแผนตลาด ไม่มีการวิเคราะห์ทำเล ไม่รู้ว่าอาหารของเขาเหมาะกับกลุ่มเป้าหมายไหม ไม่รู้ว่าจะคืนทุนได้เมื่อไหร่ เขาเปิดร้านแบบใช้ใจ และผ่านไป 6 เดือน ร้านเงียบ ค่าเช่าตามมาหนี้เริ่มล้น และสุดท้ายเขาต้องปิดร้านทั้งที่ยังไม่ได้เริ่มสร้างกำไรเลยด้วยซ้ำ จากใจคนที่เคยผ่านจุดเริ่มต้น คุณอาจมีฝันที่ใหญ่ คุณอาจมีสินค้าที่ดี คุณอาจมีความมุ่งมั่นเต็มเปี่ยม แต่ถ้าคุณไม่มีแผน ทุกอย่างจะกระจัดกระจาย และคุณจะหมดแรงกับการดับไฟปัญหาทุกวัน แทนที่จะได้สร้างธุรกิจให้โต
หัวข้อที่ 4 การตลาดคือกระดูกสันหลัง แต่คนส่วนมากเอาไว้คิดทีหลัง สินค้าเราดี เดี๋ยวคนก็มาเอง ขอเปิดร้านก่อน เดี๋ยวค่อยคิดเรื่องการตลาดทีหลัง ยังไม่ต้องโปรโมทหรอก รอให้พร้อมก่อน ถ้าคุณยังคิดแบบนี้ ขอเตือนไว้ตรงนี้เลยว่า คุณกำลังวางกับดักให้ตัวเองอย่างเงียบๆ เพราะในยุคที่ทุกคนขายของได้ง่ายเท่ากัน มีแพลตฟอร์มเท่ากัน มีโอกาสเข้าถึงลูกค้าเท่ากัน สิ่งเดียวที่จะแยกคุณออกจากฝูงชนได้ก็คือ การตลาดที่คุณวางแผนเอาไว้ตั้งแต่แรก การตลาดไม่ใช่แค่การโพสต์ขายของ หลายคนเข้าใจผิดว่าการตลาดเท่ากับโพสต์ขายของบน Facebook IG TikTok หรือแค่ยิง ad ให้คนเห็นเยอะๆ แล้วเดี๋ยวคนก็ซื้อ แต่จริงๆ แล้วการตลาดคือระบบความคิดที่ต้องเกิดก่อนจะมีสินค้าเสียอีก เพราะการตลาดที่ดีคือการเข้าใจว่า ใครคือคนที่เราต้องการให้มาซื้อ เขามีปัญหาอะไรที่เราช่วยได้ เขาอยู่ที่ไหนใช้ชีวิตยังไง เขาเชื่ออะไรและไม่เชื่ออะไร เขาต้องการอะไรจากสินค้าของเรามากกว่าตัวสินค้า ธุรกิจที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่แค่ขายของได้ แต่คือการเข้าใจคนแล้วนำเสนอสิ่งที่ตรงกับหัวใจของเขา สินค้าบวกการตลาดเท่ากับความสำเร็จ แต่ขาดการตลาดเท่ากับธุรกิจติดที่เดิม ไม่ว่าคุณจะขายของดีแค่ไหน มีไอเดียเจ๋งแค่ไหน ถ้าคุณไม่มีแผนการตลาด ธุรกิจคุณก็เหมือนของดีที่วางอยู่ในมุมมืด ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครรู้ และไม่มีใครซื้อ นี่คือสิ่งที่เจ้าของธุรกิจหน้าใหม่ทำพลาดมากที่สุด เพราะมัวแต่ทุ่มเทไปกับการทำสินค้าให้ดีที่สุด แต่ลืมไปว่าสินค้าที่ขายได้ต้องถูกสื่อสารให้คนเข้าใจและรู้จักมันก่อน การตลาดไม่ใช่สิ่งที่ตามหลัง แต่มันควรเป็นสิ่งแรกที่ต้องคิด เริ่มคิดว่าเราจะเข้าถึงลูกค้าคนแรกยังไง เราจะทำให้เขาอยากแชร์ต่อยังไง เราจะให้เขารู้สึกว่าแบรนด์เราเข้าใจเขาแค่ไหน องค์ประกอบสำคัญของการตลาดที่เจ้าของธุรกิจต้องเข้าใจ 1. รู้จักลูกค้าในอุดมคติของคุณให้ลึกที่สุด คุณไม่ได้ขายของให้ทุกคน และไม่ควรพยายามทำแบบนั้นด้วย คุณต้องรู้ว่าลูกค้าของคุณคือใคร เพศ อายุ ไลฟ์สไตล์ ความคิด ความกลัว ความฝัน ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณขายสบู่ออร์แกนิก ลูกค้าคุณอาจเป็นคนที่ใส่ใจสุขภาพ ชอบธรรมชาติ ไม่ชอบสารเคมี คุณจะเขียนโฆษณาไม่เหมือนกับคนที่แค่อยากได้สบู่อะไรก็ได้ล้างตัว 2. สร้างข้อความการตลาดที่โดนใจไม่ใช่แค่ขายได้ การเขียนแคปชั่นว่าลดราคา 50%หรือของแท้ 100%มันไม่ได้กระตุ้นคนในยุคนี้อีกแล้ว คนสมัยนี้ซื้อของจากอารมณ์ ความรู้สึกและความเชื่อ คุณต้องเขียนข้อความที่ทำให้เขารู้สึกว่า แบรนด์นี้เข้าใจฉัน หรือของชิ้นนี้คือสิ่งที่ฉันรอมานาน เช่น สบู่ธรรมชาติกลิ่นหอมสดชื่น สบู่ที่คนผิวแพ้ใช้ได้จริง ไม่ต้องกลัวผื่นอีกต่อไป 3. เลือกช่องทางให้เหมาะกับลูกค้าไม่ใช่แค่ตามกระแส ไม่ใช่ทุกธุรกิจต้องลง TikTok ไม่ใช่ทุกอย่างต้องยิง ad คุณต้องถามว่าลูกค้าคุณใช้ชีวิตอยู่ที่ไหน ถ้าเขาเป็นวัยรุ่นอาจอยู่บน TikTok ถ้าเขาเป็นแม่บ้านอาจอยู่ในกลุ่ม Facebook ถ้าเขาเป็นผู้บริหารอาจอยู่บน LinkedIn หรือ YouTube อย่าเสียเงินเสียพลังในที่ที่ลูกค้าไม่ได้อยู่ 4. สร้างแบรนด์ให้ชัดเจน อย่าขายแบบไร้ตัวตน ลูกค้าสมัยนี้ไม่ได้ซื้อแค่ของ แต่เขาซื้อแบรนด์ที่เขารู้สึกผูกพัน คุณต้องชัดว่าแบรนด์ของคุณคือใคร มีบุคลิกยังไง พูดจาแบบไหน มีจุดยืนเรื่องอะไร ตัวอย่างเช่น ถ้าแบรนด์คุณเน้นความกล้าหาญจงสื่อสารให้ดุดัน ถ้าแบรนด์คุณเน้นความอ่อนโยน จงใช้ภาษานุ่มนวล อย่าปล่อยให้ธุรกิจคุณเป็นแค่ร้านหนึ่งในล้านร้าน แต่จงทำให้เป็นแบรนด์ที่คนจดจำและบอกต่อ ธุรกิจที่โตได้เร็ว คือธุรกิจที่เข้าใจการตลาดก่อนคนอื่น คุณไม่ต้องเก่งที่สุด คุณไม่ต้องมีทุนมากที่สุด แต่คุณต้องรู้จักพูดกับลูกค้าให้เขาเชื่อใจ และเปิดกระเป๋าสตางค์ให้คุณ และสิ่งนั้นเรียกว่า ศิลปะของการตลาด ธุรกิจที่ยิ่งใหญ่หลายแบรนด์ไม่ได้เริ่มจากสินค้าดีเลิศ แต่เขารู้ว่าจะวางตำแหน่งในใจลูกค้ายังไงให้ลึกที่สุด และเขาคิดเรื่องนี้ตั้งแต่ก่อนเปิดร้านไม่ใช่หลังล้มเหลวแล้วค่อยหาทางแก้
หัวข้อที่ 5 อย่ารีบขยาย อย่ารีบเปิดสาขา ถ้ายังไม่มีระบบที่เดินได้เอง หลายคนพอเริ่มขายดีก็เริ่มคิดว่า เปิดสาขาเพิ่มดีกว่า รับลูกจ้างเพิ่มเลยไหม ขยายลายผลิตภัณฑ์อีกสักหน่อยคงดี ฟังดูเหมือนความสำเร็จ แต่จริงๆ แล้วนี่อาจเป็นระเบิดเวลาที่จอดทำลายทุกอย่าง เพราะคำถามสำคัญไม่ใช่ คุณโตเร็วแค่ไหน แต่คือคุณโตแบบมีระบบหรือเปล่า ความจริงที่เจ็บปวด ธุรกิจที่โตเร็วเกินไป มักตายก่อนคนที่ยังเดินช้า การขายดีไม่ได้แปลว่าคุณพร้อมขยาย เพราะถ้าระบบหลังบ้านคุณยังไม่มั่นคง ทุกการขยายคือต้นทุนที่คุณควบคุมไม่ได้ ลองคิดดูว่า ถ้าคุณเปิดสาขาเพิ่ม แต่ยังไม่มี SOP Standard Operating Procedure ไม่มีระบบจัดการสต็อก ไม่มีระบบ train พนักงาน ไม่มีระบบบัญชีที่ตรวจสอบได้ คุณจะได้อะไร สาขาที่ไม่เหมือนกัน ประสบการณ์ลูกค้าที่ไม่คงที่ ปัญหาคน ปัญหาเงิน ปัญหาบริหาร และที่สำคัญ คุณจะกลายเป็นทาสธุรกิจของตัวเองโดยไม่รู้ตัว ระบบคือรากของธุรกิจ ส่วนการขยายคือกิ่งก้าน ไม่มีใครสร้างต้นไม้ให้สูงใหญ่ โดยไม่ใส่ใจราก ระบบที่ดีคือสิ่งที่ทำให้ธุรกิจเดินได้ โดยไม่ต้องมีคุณอยู่ทุกจุด คุณไม่สามารถควบคุม 10 สาขาได้ด้วยตัวคนเดียว คุณไม่สามารถดูแลลูกค้าทุกคนได้เอง แต่คุณสามารถสร้างระบบให้คนอื่นทำแทนคุณได้ และนั่นคือหัวใจของการโตอย่างยั่งยืน องค์ประกอบของระบบธุรกิจที่ต้องมีก่อนคิดขยาย 1. ระบบการทำงานที่ถ่ายทอดได้ Work Process Manual สอพ ถ้าคุณต้องสอนงานใหม่ทุกครั้งที่จ้างคน ถ้าลูกค้าเจอสาขานี้บริการดี แต่อีกที่กลับแย่ แสดงว่าคุณยังไม่มีระบบ คุณต้องมี SOP ที่เขียนขั้นตอนการทำงานไว้อย่างละเอียด เช่น วิธีรับออเดอร์ ขั้นตอนการแพ็คของ วิธีพูดกับลูกค้า วิธีแก้ปัญหาเมื่อเกิดเรื่องผิดพลาด ธุรกิจที่เติบโตต้องทำซ้ำได้ โดยคุณต้องอยู่ตรงนั้นตลอดเวลา 2. ระบบบัญชีและการเงินที่โปร่งใสและควบคุมได้ ถ้าคุณไม่รู้ว่ารายได้ต่อวันมาจากอะไร กำไรต่อชิ้นคือเท่าไหร่ ค่าใช้จ่ายต่อเดือนอยู่ตรงไหน การขยายสาขาจะยิ่งเพิ่มความเสี่ยงให้คุณล้มในระบบตัวเอง คุณควรมีระบบรายรับรายจ่าย งบประมาณต่อแผนก รายงานที่ตรวจสอบได้ตลอดเวลา ยิ่งคุณโตเร็ว การเงินคุณต้องยิ่งนิ่ง 3. ระบบคนที่สร้างผู้นำไม่ใช่แค่ลูกจ้าง คุณต้องไม่แค่จ้างคนทำงาน แต่ต้องสร้างหัวหน้าและทีมที่พึ่งพาได้ มีระบบ training คนใหม่ มีหัวหน้าแผนกที่ตัดสินใจได้เอง มีเกณฑ์วัดผลการทำงานที่ชัดเจน ถ้าทุกอย่างต้องผ่านคุณคนเดียว คุณจะไม่มีวันโตจริง 4. ระบบดูแลลูกค้าแบบอัตโนมัติ ไม่ว่าคุณจะขายสินค้าหรือให้บริการ คุณต้องมีระบบเก็บข้อมูลลูกค้า การติดตามผล บริการหลังการขาย ยิ่งลูกค้าเยอะ ยิ่งต้องใช้ระบบไม่ใช่แค่ความจำ เช่น ระบบตอบแชทอัตโนมัติ CRM ที่เก็บข้อมูลลูกค้า ระบบแจ้งเตือนการส่งของ นัดหมาย การประกันสินค้า ธุรกิจที่ลูกค้ารู้สึกได้รับการดูแลต่อเนื่อง เท่ากับธุรกิจที่ลูกค้ากลับมาเรื่อยๆ ตัวอย่างเคสจริง ร้านกาแฟที่ขายดีเกินไปแล้วล้ม มีเจ้าของร้านกาแฟรายหนึ่ง เปิดร้านแรกแล้วขายดีมาก ขายหมดทุกวัน เลยตัดสินใจเปิดอีก2สาขาเพิ่มทันทีใน 6 เดือน ปรากฏว่า กาแฟแต่ละร้านรสไม่เหมือนกัน พนักงานลาออกเพราะระบบ train ไม่มี สต็อกสับสนวัตถุดิบขาด ลูกค้าบ่นในเพจกลายเป็นกระแสด้านลบ สุดท้ายเขาต้องปิดร้านใหม่และกลับมาเริ่มนับหนึ่งอีกครั้ง ทั้งที่ยอดขายดูเหมือนจะดี แต่ระบบไม่รองรับ สรุปใจความที่คุณต้องจำก่อนจะขยาย อย่าขยายเพราะคุณขายดี ขยายได้ต่อเมื่อระบบรองรับการเติบโตแล้ว วางระบบก่อนแล้วขยายตาม ไม่ใช่ขยายแล้วค่อยไปแก้ เพราะการขยายโดยไม่มีระบบไม่ได้ทำให้คุณรวยเร็ว แต่มันทำให้คุณพังเร็วกว่าที่คิด
หัวข้อที่ 6 อย่าเอาความรู้สึกไปบริหารธุรกิจ ใช้ข้อมูลไม่ใช่อารมณ์ รู้สึกว่าลูกค้าไม่ชอบ คิดว่าสินค้าตัวนี้น่าจะ work รู้สึกว่าเดือนนี้ยอดดีขึ้นนะ ถ้าคุณยังใช้คำว่า รู้สึกว่านำทางธุรกิจ ขอบอกตรงนี้ว่า คุณกำลังบริหารด้วยอารมณ์ ไม่ใช่ด้วยหลักการ และผลลัพธ์ก็คือ ตัดสินใจพลาด เสียงานโดยไม่รู้ตัว แก้ปัญหาผิดจุด พลาดโอกาสโตที่ควรคว้าไว้ ธุรกิจไม่ใช่สนามของอารมณ์ แต่มันคือสนามของข้อมูลบวกการตีความ ธุรกิจไม่สนว่าคุณรู้สึกอย่างไร มันสนว่าข้อมูลว่าอย่างไร คนเก่งไม่ใช่คนที่เดาถูก แต่คือคนที่อ่านเกมจากข้อมูลแล้วตัดสินใจอย่างชัดเจน ต่อให้คุณมีเซนส์ธุรกิจดีแค่ไหน ถ้าคุณไม่วัดผล ไม่วิเคราะห์ ไม่ใช้ตัวเลข คุณกำลังปล่อยให้โชคหรืออารมณ์มาควบคุมธุรกิจของคุณ และนั่นคือสาเหตุอันดับหนึ่งที่ทำให้ธุรกิจดีๆ หลายแห่งจมลงอย่างเงียบๆ จุดที่เจ้าของธุรกิจมักใช้อารมณ์มากกว่าข้อมูล 1. ตัดสินใจเรื่องสินค้าโดยไม่ดูยอดขายจริง เราชอบสินค้าตัวนี้นะ คนอื่นก็น่าจะชอบ ผิด คุณต้องดูว่า สินค้าตัวไหนยอดขายดี ตัวไหนคืนของเยอะ ตัวไหนทำกำไรมากกว่ากัน การตัดสินใจตัดหรือเพิ่มสินค้าควรใช้ข้อมูลจากรายงานการขายไม่ใช่ความชอบส่วนตัว 2. เลือกทำโฆษณาโดยไม่ดูผลลัพธ์จริง เรายิง ad Facebook ไปเยอะมาก แต่ยังไม่ปังเลย สงสัยต้องเพิ่มงบ เพิ่มงบอาจไม่ใช่คำตอบ คำถามคือ CTR อัตราการคลิกเท่าไหร่ Conversion Rate คือกี่เปอร์เซ็นต์ ลูกค้ากดเข้ามาแล้วเด้งออกไหม ถ้าคุณไม่วิเคราะห์ต้นทางปลายทาง คุณจะเผางบไปฟรีๆ 3. คิดว่าทีมทำดี เพราะดูเหมือนขยัน หลายคนรักลูกน้องมากเกินไป จนไม่กล้าวัดผลงานจริง แต่ความขยันไม่เท่ากับผลลัพธ์ คุณต้องมี KPI ที่วัดได้ เช่น จำนวนออเดอร์ที่ดูแลได้ ความพึงพอใจลูกค้า เวลาที่ใช้ต่อเคส เพราะถ้าคุณไม่วัด เท่ากับคุณไม่สามารถพัฒนาได้ ธุรกิจที่โตเร็วมักเป็นธุรกิจที่มีแดชบอร์ด ไม่ใช่แค่มีความรู้สึก ธุรกิจของคุณควรมีแดชบอร์ดที่คุณดูได้ทุกวัน เช่น ยอดขายรายวัน รายกลุ่มสินค้า ต้นทุนที่เกิดขึ้นในแต่ละแผนก ค่าโฆษณาบวกรายได้ที่เกิดจาก ad ลูกค้าใหม่ versus ลูกค้าเก่า ทุกการตัดสินใจในองค์กรควรมีข้อมูลรองรับ ไม่ใช่แค่ฉันคิดว่า ธุรกิจที่ไม่มีตัวเลข เท่ากับธุรกิจที่มองไม่เห็นอนาคต วิธีเริ่มต้นเปลี่ยนจากอารมณ์มาเป็นข้อมูล 1. สร้างระบบเก็บข้อมูลแบบง่ายที่สุดก่อน ใช้ Google Sheet จดรายได้รายวัน แยกหมวดหมู่สินค้า ลูกค้า ช่องทาง ใช้ระบบเก็บข้อมูลลูกค้าแบบฟรีก่อน เช่น Notion Airtable 2. ตัดสินใจทุกอย่างด้วยตัวเลขและความจริง สินค้าขายดีเท่ากับผลลัพธ์ Ad ทำงานหรือไม่ ดูยอดคลิกและยอดขาย ทีม work หรือไม่ ดูความเร็วในการตอบสนองหรือผลตอบรับลูกค้า 3. train ทีมให้ใช้ข้อมูลเป็นหลัก ไม่ใช่แค่เจ้าของเท่านั้นที่ต้องดูตัวเลข แต่พนักงานต้องเข้าใจเหตุผลที่เราต้องเปลี่ยนแผน การสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ใช้ข้อมูล จะช่วยลดความวุ่นวายในการบริหารทีม อย่ารอให้พังแล้วค่อยกลับมาหาข้อมูล การใช้ข้อมูลอาจดูยุ่งยากในตอนแรก แต่เชื่อเถอะ มันคือเสาหลักที่จะช่วยพยุงธุรกิจของคุณในวันที่ปัญหาถาโถม ข้อมูลจะช่วยคุณตัดสินใจเร็วขึ้น ข้อมูลจะช่วยคุณประหยัดงบ ข้อมูลจะช่วยให้ทีมของคุณพัฒนา และที่สำคัญ ข้อมูลจะทำให้คุณมองเห็นอนาคตได้ชัดกว่าความรู้สึกเสมอ